มื้อนี้สิได้อัปเดตการเพาะเม็ดอินทผลัม ที่แม่พร พ่อเวียง ผิดพลาดขึ้นมาครับ ว่าสิเพาะใส่กระถางเดียว บัดแล้วการเจริญเติบโตของอินทผลัมที่เขาใส่ เนื้อเยื่อหรือใส่หลอดออกมา เขาใส่แคปซูลมา การจะเริ่มเติบโตของมันครับ มันสิเกิดขึ้นมาแบบนี้ครับ มันสิเจริญเติบโตขึ้นมาแบบนี้ครับ แม่พรสิคอยบีให้เบิ่งครับ น่ะ น่ะครับ เออครับ การเจริญเติบโตของมันมันสิเป็นแบบนี้ เนี่ยการเจริญเติบโตของอินทผลัม เนี่ยที่เขาเพาะเม็ดน่ะ มันสิยาวลงมาจนถึงก้นถังนะครับ เนี่ยมันจากนี้ลงไปมันจะลงมาถึงก้นถัง แล้วมันก็จะเจริญขึ้นมาและยอดมันก็สิแตกอยู่ในระหว่างนี่แหละนี่เป็นโคนเลยเด้อครับเด้อนี่เป็นโคน ส่วนนี้สิเป็นโคนของมันครับ นะ นะ ส่วนนี้ก็สิเป็นเม็ดของมันที่เราเอามาเพาะนะครับ ไอ้แคปซูลมาเขาก็สิมาปาดออกแล้วครับ นะครับ บัดนี้สิได้มาแก้ไขงานใหม่แต่ก่อนใส่กระถางร่วมเดียวมันเป็นไปบ่ได้ครับ ก็เลยเสียลงมาใส่ แคปซูลของเขามันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเนี่ยแบบจอกน้ำพลาสติกใบยาวๆนี่แหละครับ จอกน้ำพลาสติกใบยาวๆนี่คือใบละบาทครับไปซื้อมา ที่เขาใส่แคปซูลมามันก็สิยาวแบบนี้แหละครับ มันก็สิโป่งหากลงมา พอหากลงมาถึงก้นขวด มันก็สิแท่งนออยู่นี่ครับแท่งนอจากนี่ขึ้นมานี่ก็สิแตกใบครับ แตกใบครับ ตัวนี้สิขอแก้งานใหม่ สิใส่แบบนี้ครับมันสิใส่ย้อนลงมาแบบนี้ สิขอแก้งานใหม่ครับ จะมาแก้แบบนี้แหละครับ ลูกยืนมึงรู้ก็ดีบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย ก็สิได้แก้งานใหม่ครับต้องเฮ็ดแบบนี้ครับ
มันสิหลงมันสิหลงคุก็ไปเลี้ยงให้แล้ว
ความที่จริงแล้วก็บ่ควรว่าให้มันยาวขนาดนี้ดอกครับ เอาแค่เส้นเดียวก็มาใส่ แล้วก็ต้องใส่เป็นแก้วพลาสติกนี่แหละครับ ถ้าเริ่มทำใหม่หรือเริ่มเฮ็ดใหม่ ก็บ่ควรให้มันเป็นแบบนี้หรอกครับ ควรสิใส่แก้วซะแต่ตอนแรก นี่กำลังแตกขึ้นมาสิแตกยอดแตกใบแล้วครับ สิแตกใบขนนกแล้วครับ นี่ใส่บ่ได้เลยครับ ต้องหาขวด นี่คือการแก้งานครับ แก้วพลาสติกอันนี้ใบละบาทครับ เอาแก้วพลาสติกมาให้ว่างมึงนี่มึงดูขอเบิ่งจ้าอันแหน่ให้หมู่พวกมันได้เห็นเอามาเบิดหั่นละเฮาซื้อมาเป็นนี่ล่ะซื้อมาแบบนี้ล่ะครับ เนี่ยที่เขาขายพวกขายน้ำปั่นนะครับ ที่เขาขายน้ำปั่นนะมาเขาก็เอาอันหนึ่ง ครับ นี่ตกเข้าไปใบละบาทครับ ถ้าหากว่าอีกแบบหนึ่งก็คือเอาขวดน้ำแบบนี้มาตัดเอาครับ นี่มันแท่งขึ้นมาก็จะแตกใบขนนกแล้วครับ แตกใบแล้ว ประหยัดอีกแบบหนึ่งเฮ็ดก็ได้เด้อครับ เด้อ แต่ผมเฮ็ดนำบ่ได้ผมข้านไปหา เอากระบอกไม้ไผ่บ้านน่ะ กระบอกไม้ไผ่บ้านน่ะมาตัดเลย พอตอนหลังมาพาโปะคือบังข้าวหลามนี่ครับ เห็นมีใน YouTube อยู่ผู้หนึ่งเพิ่นเพาะเม็ดนั่นนั่น เพิ่นเพาะเม็ดผักหวานครับเพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะ เพิ่นก็เพาะใส่ไม้ไผ่บ้านครับกระบอกไม้ไผ่บ้าน ตอนหลังเพิ่นบ่ต้องเอากระบอกไม้ไผ่บ้านออกดอกครับ เพิ่นไปฝังทั้งกระบอกไม้ไผ่บ้านเลย อินทผลัมนี่ผมว่าเป็นคือกันแหละครับเพาะใส่กระบอกไม้ไผ่บ้าน เอาไปฝังเลยผมว่าไม้ไผ่บ้านมันก็สิผุก็สิเน่า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แหละครับ เป็นการที่ว่า บ่เคยเฮ็ดบ่เคยทำกับอินทผลัม มาเพาะแล้ว เพาะแล้วเพาะอีก เพาะไปเพาะมาเบิ่งวงจรชีวิตของมันมันบ่แม่นแนวนี้ ก็เลยมาขอแก้ไขใหม่ ผู้ใดรับ ชมรับฟังที่พ่อเวียงเว้าแล้วก็มีความคิดเห็นแนวใดก็กดไลค์กดแชร์ แต่คอมเมนต์มาให้ฮู้แหน่เด้อครับเด้อนี่แหละคือเฮาบ่ฮู้จักหยัง ขอขอบคุณครับ